สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาอยู่ที่วัดท่าล้อตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับ มาชมพระธาตุนะครับ ซึ่งมีความเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดน่านนะครับ และมาชมเรือแข่ง แล้วก็มาชมแหล่ง สถานที่สำคัญนะครับ ต่างๆ ในวัดท่าล้อแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
ขอเจริญพรคณะศรัทธา ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพจะได้นำทุกท่านมาชม ปูชนียสถานที่สำคัญของวัดท่าล้อเรามาเริ่มที่เรือเสือเท่าท่า
เสือเท่าท่าล้อนะครับเป็นเรือแข่งนั่งกี่ผีไฟครับ
30 ฝีพาย
30ฝีพาย
โบราณอายุ 205 ปี
นี่ตัวเมืองนี่เขียนอ่านว่าอะไรครับ
วัดท่าล้อ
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 เรือในจังหวัดน่านนี่จะไม่เหมือนเรือของภาคอื่นนะครับ ก็คือจะเป็นหัวพญานาคหางพญานาคนะครับ
หางพญานาค
อันนี้เป็นของเก่าแก่เลยนะ
เก่าแก่
เรือเนี่ยครับ
เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดน่านเลย
อ๋อครับ คือในอดีตนี่อาจจะนำไม้ต้นใหญ่ๆเนาะไม้ตะเคียนมาเนาะมาแกะเป็นเรือเนาะ
มาแกะเป็นเรือ
นี่นะครับ นี่เป็นเรือ ที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็จะได้เป็นถ้วยรางวัลอะไรด้วยนะครับ
มีถ้วยรางวัล
นี่นะครับ
ถ้วยรางวัล
ได้มาประมาณ20กว่าถ้วยนะครับ
ใช่
นี่เนาะ
ไม่
ได้มาเยอะเลยนะครับ
เป็นเรือโบราณ
เรือโบราณนะครับ ก็คือเรือในจังหวัดน่านก็คือเอาเรือนี้เป็นต้นแบบเนาะในการเขียนลายในการแบบนี้
ใช่ใช่
นี่เป็นต้นแบบเลยนะครับ
เป็นต้นแบบ
เนี่ยครับ
นั่งได้30ฝีพาย
เป็นเรือขนาดกลางเนาะ
เรือเล็ก
เรือเล็กครับ
เรือเล็ก
ถ้าเรือใหญ่นี่กี่คนครับ
58
58 คนเนาะก็คือในจังหวัดน่านเนี่ย หมู่บ้านที่ติดกับแม่น้ำน่านเนาะจะทำเรือ
จะมี
อาจจะมีนะครับ
เรือ
ก็คือจะทำแข่งกันเนาะเป็นกีฬานะครับ
ทำเป็นกีฬาเป็นประเพณีเลย
เป็นประเพณีนะครับ
ก็มันจะอยู่ในคำขวัญจังหวัดน่านแหละแข่งเรือลือเรื่องเมืองงาม
คือครับคือวัดท่าล้อนี่ติดแม่น้ำน่านเลยเนาะ
ติดแม่น้ำน่านติดแม่น้ำน่าน
ทางไปพระธาตุแช่แห้งครับ แล้วนี่ก็จะเป็นต้นสาระนะครับ
ต้นใช่นี่ ต้นสาระ
ครับ นี่ก็คือเป็นพระธาตุวัดท่าล้อนะครับ
ไม่ได้ระบุปีสร้าง พระธาตุวัดท่าล้อเป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านนะ ตั้งอยู่วัดท่าล้อ หมู่ 1ตำบลไผ่แก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ประวัติความเป็นมาก็สันนิษฐานจาก สร้างโดยไม่ปรากฏทางประวัติศาสตร์นะที่สร้างมา
ประมาณ
20-30
ปีก่อนเนาะ
ไม่
เมื่อกี่ปีที่ทำหนังสือ
หนึ่งก็
ที่ทำหนังสือครับ ที่หนังสือนิตยสารร่มโพ ที่แสงทองโอสถมาถ่ายภาพ
ที่มาถ่ายภาพประมาณ40 กว่าปีแล้ว
ก็คือจะมีงานวัดนะที่วัดท่าล้อเนาะ
เจ็ดเป่ง
แล้วก็จะมีแสงขึ้นบริเวณยอดพระธาตุนะครับ
ไม่ใช่
แล้วแสงทองโอสถเนาะก็เลยเอาขึ้นไปบนหลังรถยนต์เนาะ
หลังรถยนต์
แล้วเอาสปอตไลท์จ้ำเนาะแล้วก็ถ่ายนะครับติดเป็นพระธาตุเรืองแสงนะครับ
ไม่มีสปอตไลท์
ฮะ
บ่มี
แต่ว่าในหนังสือท่านเขาเขียนยันมาครับ
เขาว่าเขาเปิดมาตรวจเพราะว่ามาตรวจดูว่ามีสปอตไลท์ส่องไหมมีอะไรส่องไหมแต่สมัยนั้นไม่มี40
มันบ่มีนะครับ
ปีที่ผ่านมาไม่มี
อ๋อครับ
เขาถ่ายป๊อปกันแล้วเขา มาดูว่า ทางวัดเนี่ยเอาสปอตไลท์ส่องไหมเอาอะไรทำไมถึงมีพระธาตุเรืองแสงขึ้นมาแต่เขาไปสำรวจดูแล้วไม่ มันไม่ได้มีอะไร
ไม่มีการระบุแน่ชัดนะว่าสร้างปีพศไหนเนาะ
ไม่
แต่ก็คาดว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่ประมาณ 300-400 ปีเนาะ
โอเค 30 ปีรองจากพระธาตุแช่แห้ง
แล้วก็มีครับรองจากพระธาตุแช่แห้งนะครับ ก็คือพระธาตุแช่แห้งนี่ตอนพญาการเมืองอพยพมาจากเมืองปัวเมืองวรนครเนาะ
เมืองปัว วรนคร
มาสร้างเมืองที่เวียงภูเพียงแช่แห้งเนาะ
และที่นี่เป็น
แล้วหลังจากนั้นอีกไม่นานก็มาสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาเนาะพระธาตุท่าล้อนี่เนาะ
ใช่ใช่ สร้างคือสร้างวัดพระธาตุแห้งเสร็จก็มาสร้างวัดนี้
ครับ
แล้วสร้างพระธาตุนี้ขึ้น
แล้วก็จะมีตำนานเล่าว่ามีลำแสงลอยหากันเนาะ
ใช่ใช่แก้วเขาเรียก
แก้วเนาะดวงแก้วเนาะ
ลูกแก้ว
จะ
ลูกแก้วลอยหา
เห็นยังไงบ้างครับ
ก็อาตมาก็ไม่เคยเห็นนะอาตมาไม่เคยเห็น
แต่ได้ยินเขาเล่ากันเนาะ
แต่ได้ยินเล่ามามีแสงเป็นสีเขียวๆอะไรลอยหากันอย่างเงี้ย
ในเวลากลางคืนเนาะ
ในเวลากลางคืน
ก็คือเป็นเล่าสืบต่อกันมาเนาะ
เราสืบต่อคนผู้เฒ่าผู้แก่
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ภายในบริเวณ พระวิหารวัดท่าล้อนะครับ
นี่พระประธานครับพระประธาน
นี่เป็นพระประธานในวิหารนะครับ
ชื่อพระพุทธบัวขาว ก็ประมาณ
นี่ก็จะเป็นแท่นอะไร
แท่นชุกฐานชุกกชี
ฐานชุกชีนะครับ
ฐาน ชุกชี
เป็นของเก่านะ
ของเก่า
ของโบราณนะครับ
ของโบราณนี่มีทำ มาเอกสมัยพระเจ้า มหาวงศ์คนสร้าง
นี่เป็นธรรมะเอกของสมัยพระเจ้า
มหา
มหาวงศ์นะครับเป็นกษัตริย์ผู้ครอง
นครน่าน
นครน่านองค์หนึ่งที่สร้างขึ้นนะครับ
องค์สุดท้าย
องค์สุดท้ายนะครับฮะ องค์สุดท้ายนี่เป็น
เจตบุตรนะ
อ๋อครับ ไม่ใช่เสือพงษ์ผิดเดชหรอครับองค์สุดท้าย
มันจะเป็นพ่อ
อ๋อเป็นพ่อแล้วครับนี่นะครับ
นี่
ตอนนี้นะครับที่วัดท่าล้อนะครับก็นำเป็นเครื่องสืบจัตตานะครับ ขึ้นหลังรถเพื่อจะนำไปทำพิธี
รถเลย พาไปเลย ไปสืบชะตา
สืบชะตาในหมู่บ้านท่าล้อแห่งนี้นะครับ
ทางเหนือเรียกสืบชะตาทางภาคกลางเรียก อะไรต่ออายุ
ก็จะมี ต่ออายุเนาะก็จะมีต้นกล้วยแล้วก็จะมีใบขนุนเนาะ
มี ต่ออายุ ต้นกล้วยมี ใบขนุน
แล้วอ้อยเนาะ
ใบพิกุลต้นอ้อย
ครับ
แล้วก็ช่อตุง
นี่ครับ
มี อาตมาภาพขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยววัดท่าล้อ อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเส้นทาง จากตัวเมืองมาประมาณ1 กิโลเมตร ข้ามสะพานพัฒนาภาคเหนือมาเลี้ยวซ้ายไปทางถนน สันติสุข เข้ามาวัดท่าล้อก็จะเชิญนักท่องเที่ยวมาดู มาไหว้สาพระธาตุท่าล้อ ที่มี อายุก็ประมาณ 400 กว่าปี เรือเสือเฒ่าท่าล้อเป็นเรือแข่ง เก่าแก่ที่สุด ในจังหวัดน่าน อายุก็ประมาณ 205 ปี หลังจากนั้นก็มาชมพระวิหารซึ่งมีพระประธานเป็น พระพุทธรูปปางมารละวิชัย แล้วก็มีธรรมาสน์เอกสมัยเจ้ามหาวงศ์เจ้าของนครน่านที่มาสร้างให้ไว้กับวัดท่าล้อ ก็ขอเจริญพรเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนให้มาไหว้ กราบสักการะ ได้วัดท่าล้อยินดีต้อนรับ คณะนักท่องเที่ยวได้ ก็ขอเจริญพรขอบคุณมาณโอกาสนี้